การต่อสู้กับเหล่าปีศาจพันปีที่แล้วเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ตอนที่หนึ่งของซีซั่นสองเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูคือปีศาจพันปีที่แล้ววงเล็บว่า part หนึ่งซึ่งแน่นอนครับผมมันไม่ได้จบใน part เดียวอยู่แล้วนะครับด้วยจำนวนที่ผมทำรายชื่อไปก่อนหน้านี้นะว่ามีตั้งประมาณห้าสิบตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเอามาหยิบยกเล่ากันแบ่งๆ part ไปนะครับซึ่งคำว่าปีศาจพันปีโดยองค์รวมเนี่ยก็อาจจะใช้แค่ part หนึ่ง part สองที่ว่าออกแนวเป็นตัวประกอบซะเยอะนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอถึงคราวที่ว่าจะเจาะจงรายตัวชื่อของพวกมันก็จะได้ขึ้นมาอยู่ในชื่อคลิปนะครับอ่ะซึ่งก็จะมีพวกแบบวิกตอรีมาเลยพวกนี้หรือกระทั่งพวกแบบจตุรเทพปีศาจพันปีเนาะใครที่ชอบกัตเบลชอบ story ช่วงการต่อสู้กับพวกปีศาจพันปีอย่างนี้ก็กดติดตามช่องหมูเก่งไว้ได้เลยในส่วนของวันนี้นะครับก็จะมีสาม chapter ใหญ่ๆนะครับผมเปิดมากับเรื่องราวของตัวประกอบก่อนก็จะพูดถึงตัวพระเอกอย่างกัชแล้วก็คิโยมาโร่นี่แหละที่เขาจะได้มาเผชิญหน้ากับปีศาจพันปีถึงสองรอบในช่วงแรกนะครับซึ่งแต่ละรอบที่เจอเนี่ยก็คือเจอทีละสามตัวนะครับสามรุมหนึ่งเนี่ยต่อให้เป็นพระเอกเก่งขนาดไหนมันก็จะยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ต้องมีปัจจัยเสริมที่ทำให้คิโยมาโร่กับกัชสามารถรอดทั้งการต่อสู้สองครั้งนี้ได้นะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็จะพูดถึงการเปิดก่อนกันละกันนะครับว่าคนที่ทำให้ปีศาจพันปีฟื้นขึ้นมาเป็นอะไรยังไงและการต่อสู้กับสามตัวแรกแล้วก็สามตัวที่สองที่กัชกับคิโยมาโร่ได้เผชิญหน้าจะเป็นอะไรยังไงครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปกันทีละหัวข้อก่อนเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับมาพูดถึงปีศาจเมื่อพันปีที่แล้วกันนิดนึงกันแล้วกันนะครับตรงนี้ผมขอขายของนิดนึงก็มีเคยทำคลิปเกี่ยวกับโกเลนปีศาจหินไปแล้วนะครับซึ่งไอตัวนั้นเนี่ยเป็นตัวการเลยที่ทำให้พวกปีศาจพันปีที่แล้วกลายเป็นหินนะครับกลายเป็นแผ่นหินที่แบบพ่อของคิโยมาโระเนี่ยมีไปเก็บกู้มาได้แล้วก็เอ๊ะมันเป็นหินแปลกๆนะแล้วก็ลายตัวอักษรนี่มันคล้ายกับที่อยู่บนหนังสือของกัชคุงเลยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีปริศนาโปรยมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วแหละและที่นี่นะครับพวกหินทั้งหลายทั้งมวลเนี้ยคนที่มาเก็บกู้มารวมไว้ที่ตัวเองเพียงคนเดียวก็คือปีศาจที่ชื่อว่าโซฟิสนั่นเองครับซึ่งโซฟิสนะครับผม setting ก็คือว่าเขาเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับเชอรี่ในฐานะที่ว่าเขาไปล้างสมองโกโก้ผู้เป็นเพื่อนรักของเชอรี่ใช่ไหมครับทำให้เชอรี่กับบราโก้เนี่ยต้องออกตามล่าปีศาจที่ชื่อโซฟิสซึ่งโซฟิสมันรู้จุดนี้ครับผมมันก็เลยทำการแบบว่าปลอมแปลงโปรไฟล์นิดนึงคือเปลี่ยนตัวเองเป็นปีศาจสวมหน้ากากที่ชื่อว่าลอร์ดครับซึ่งที่จริงเนี่ยจุดประสงค์ของโซฟิสมันคือว่าเขาอ่ะอยากรวบรวมพวกแผ่นศิลาทั้งหลายเนาะแล้วเขากลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้ชื่อโซฟิสในฐานะที่ว่าไปรวบรวมแผ่นศิลาต่างๆเนี่ยบราโก้กับเชอรี่ก็อาจจะล่วงรู้แผนว่าปีศาจที่กำลังรวบรวมแผ่นศิลาเนี่ยเป็นปีศาจที่ชื่อโซฟิสมันก็เลยปลอมตัวเป็นปีศาจลอร์ดเพื่อให้เชอรี่กับบราโก้เนี่ยโฟกัสไปที่การตามหาโซฟิสจะได้ไม่มายุ่งกับลอร์ดอีกทีหนึ่งซึ่งเอาจริงๆเนี่ยความมันก็แตกในท้ายที่สุดแหละครับคือบราโก้กับเชอรี่ก็สืบไปจนรู้ว่าปีศาจที่ควบคุมจิตใจได้เนี่ยมีแค่ปีศาจที่ชื่อโซฟิสปีศาจที่ชื่อลอร์ดเนี่ยเหลวไหลทั้งเพไม่มีปีศาจตัวนี้ซะที่ไหนกันเล่าซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ไม่เป็นไรครับผมโซฟิสณเวลาที่ตัวบราโก้กับเชอรี่เนี่ยรู้ตัวจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนั้นเขาก็สามารถดำเนินแผนการรวบรวมแผ่นศิลามาแล้วก็ ทำให้ปีศาจพันปีทั้งหลายกลับคืนชีพขึ้นมาได้แล้วนั่นเองครับทีนี้ในส่วนของที่โซฟิสเขาได้ปีศาจพันปีมาเนาะก่อนอื่นก็คือได้มาเป็นแผ่นศิลาก่อนนะครับพอได้เป็นแผ่นศิลาปุ๊บเนี่ยเขาก็รวบรวมเอาไว้และทีนี้มันจะมีสถานที่ที่ตัวโซฟิสใช้เป็นฐานที่มั่นเลยนั่นก็คือโบราณสถานเดโบโรซึ่งโบราณสถานเดโบโรเนี่ยจะอยู่ที่อเมริกาใต้นะครับแล้วโบราณสถานแห่งนั้นเนี่ยโซฟิสมันก็เตรียมหินแสงจันทร์เอาไว้ซึ่งหินแสงจันทร์นี้มีคุณสมบัติหลักๆสองอย่างก็คือว่าทำให้พลังปีศาจมันมีการเอ่อล้นซึ่งเอ่อล้นตรงนี้ก็สามารถที่จะไปทำลายคำสาปของโกเลนที่สาปปีศาจให้กลายเป็นหินได้นอกจากนั้นแล้วมีความสามารถในการฟื้นพลังใจให้กับเจ้าของหนังสือได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการไปต่อสู้ในพื้นที่แบบนี้ก็จะสร้างความได้เปรียบกับพวกปีศาจพันปีได้นั่นเองครับซึ่งก่อนที่จะได้พวกเจ้าของหนังสือของพวกปีศาจพันปีมานะครับมันก็ต้องมีกระบวนการอีกนิดนึงนะครับคือแน่นอนปีศาจพันปีที่แล้วนะครับคู่หูน่าจะเป็นปุ๋ยรากมะม่วงไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโซฟิสก็เลยต้องมีแผนอีกอันนึงเพื่อหาวิธีปรับจูนว่าทำยังไงถึงจะได้เจ้าของหนังสือมาวิธีการก็คือให้เบียงโก้เนี่ยออกตามหาทายาทของเราเจ้าของหนังสือเมื่อพันปีที่แล้วครับซึ่งอันนี้ผมแอบคิดเหมือนกับท่านผู้ชมคนหนึ่งที่เคยเม้นไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะว่าแล้วไอ้เจ้าของหนังสือเมื่อพันปีที่แล้วเนี่ยมีทายาทกันทุกคนเลยเหรอแล้วถ้าไม่มีทายาทล่ะทำไงอะไรเงี้ยนะครับเออซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจดีผมก็ไม่มีคำตอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะแต่ว่าลองฟังๆไปครับคือง่ายๆว่าเบียงโก้เนี่ยเขาก็ต้องหาเบาะแสจากทายาทของเจ้าของหนังสือเมื่อพันปีที่แล้วนอกจากนั้นเขาก็ต้องดูว่ามนุษย์คนไหนมีปฏิกิริยากับหนังสือซึ่งตัวเนี้ยมันก็แปลไปได้ว่าบางทีตรงเนี้ยมันอาจจะคล้ายกับการต่อสู้ยุคปัจจุบันก็ได้ที่ว่าแค่เอาหนังสือไปใกล้กับเจ้าของหนังสือปุ๊บเนี่ยเฮ้ยก็รู้แล้วว่าเป็นคู่หูกันอย่างนี้เนาะแต่ว่าการเป็นทายาทมันก็มีความเป็นไปได้มากกว่านั่นเองครับคือเบียงโก้เนี่ยต้องบอกเลยว่าความสมบูรณ์สมบัติเนี่ยยอมใจจริงๆนะครับคือแบบแบกหนังสือไปที่นู่นที่นี่แล้วก็ตามหาคนที่มีปฏิกิริยากับหนังสือรวบรวมมาให้โซฟิสแล้วคนที่มีปฏิกิริยากับหนังสือนะครับจะร่วมต่อสู้เลยกับพวกปีศาจพันปีเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากอยู่แล้วเขาก็เลยต้องมีวิธีการควบคุมจิตใจซึ่งการควบคุมจิตใจแล้วก็ปรับความรู้สึกให้มีแต่เรื่องของการต่อสู้เท่านั้นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้มนุษย์คนนั้นสามารถที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ในศึกของปีศาจพันปีนี้ได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าการทำแบบนี้นะครับคิโยมาโร่กับกัชไม่ถูกใจอย่างแรงเลยนะคือแบบทำให้คนที่ไม่อยากต่อสู้มาถูกควบคุมจิตใจแล้วก็เอามาต่อสู้แบบนี้นะเลอะโดยที่ว่าการที่โซฟิสสามารถควบคุมจิตใจได้มหาศาลขนาดนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากหินแสงจันทร์ด้วยนั่นแหละครับที่ว่ามันเป็นพลังที่สามารถ broadcast การควบคุมจิตใจเป็นวงกว้างแล้วก็ทำได้กับมนุษย์จำนวนเยอะขนาดนี้นะครับซึ่งตอนนี้แผนของโซฟิสก็สมบูรณ์แล้วนะครับอย่างที่บอกว่าต่อให้บราโก้กับเชอรี่รู้แผนตอนนี้ก็ไม่เป็นไรปีศาจพันปีทั้งหมดที่รวบรวมมาได้ก็น่าจะปลดปล่อยออกมาหมดแล้วเพื่อที่จะเข้าสู่แผนการใช้ปีศาจพันปีในการกวาดล้างพวกปีศาจที่เหลือนั่นเองครับซึ่งวิธีการนี้โซฟิสบอกเลยว่าถ้ามัน work แล้วก็ฉันก็คงจะได้เป็นราชาสินะเนี่ยอ่ะก็วางแผนอย่างนั้นไปแล้วมันก็ถือว่าสำเร็จไปครึ่งนึงแล้วนะครับแต่อีกครึ่งนึงที่เหลือนี่แหละปัญหาว่าพวกคิโยมาโระเองเขาก็มีพวกพ้องที่เชื่อใจกันได้แล้วก็ยินดีมากๆที่จะร่วมมือกับคิโยมาโระเพื่อจัดการแผนร้ายนี้ของโซฟิสนั่นเองครับนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของแผนการที่โซฟิสเขารวบรวมปีศาจพันปีที่แล้วมาเป็นพวกพ้องได้ คราวนี้นะครับผมก็จะเข้ามาสู่ตอนที่ ห้าสิบเอ็ด ของเนื้อเรื่อง หรือเอาง่ายๆเลยคือเป็นตอนที่หนึ่งของซีซั่นสองนะครับตอนที่หนึ่งของซีซั่นสองนี้นะครับก็จะเป็นการที่ว่าโซฟิสเขาแอบมีจดหมายส่งไปหาคิโยมาโร่โดยการควบคุมจิตใจของซูซูเมะเนาะให้ส่งจดหมายเสร็จปุ๊บมางานเลี้ยงปาร์ตี้ซิว่ายังไงดีอ่ะและทีนี้กัชกับคิโยมาโร่ก็ไปตามคำเชิญนะครับโดยที่รู้ว่าจากจดหมายที่มันมีพลังงานบางอย่างสลักชื่อหลอดอย่างเงี้ยคนที่เชิญเนี่ยน่าจะเป็นปีศาจเป็นแน่แท้ใช่ไหมอ่ะและทีนี้พอมาถึงงานปุ๊บโซฟิสก็เอาเลยครับผม recruit เข้าทีมทันทีนะบอกกับกัชกับคิโยมาโร่ว่าเนี่ยอยากได้คนที่แข็งแกร่งอย่างพวกคุณเนี่ยมาร่วมทีมเป็นอย่างยิ่งเลยเพราะอะไรนะเหรอเพราะฉันรู้ข่าวลือของพวกคุณมายังไงล่ะว่าพวกคุณเนี่ยเป็นคู่หูกันที่แข็งแกร่งมากๆไม่มีปีศาจตัวไหนที่มาท้าสู้แล้วก็รอดกลับไปได้เลยซึ่งจังหวะผมได้ยินคำพูดนี้ของโซฟิสปุ๊บนะครับผมนึกย้อนไปยังตอน สี่สิบสี่ ครับผมบารี่ที่เพิ่งกระทืบกัชไปแสดงว่าโซฟิสมันไม่รู้เรื่องนี้สินะเนี่ยเออมันก็เลยคิดว่าเอ้ยใครไปต่อสู้กับกัชก็คงจะไม่รอดหมดอะไรแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็แวะแซวขำๆเนาะกลับมาที่การชวนคิโยมาโร่กับกัชอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าสองคนเนี้ยอืมก็ลังเลว่าไม่น่าจะเอานะเพราะว่าวิธีการมันดูแปลกๆอ่ะและทีนี้หลังจากนั้นเลยโซฟิสก็แนะนำในเครื่องหมายคำพูดนะครับตัวหมากให้กับคิโยมาโร่แล้วก็กัชว่าเนี่ยเรามีพวกพ้องที่แข็งแกร่งพร้อมจะให้พวกคุณใช้เป็นตัวหมากแบบนี้เลยนะซึ่งก็จะมีเจ้าของหนังสือสามคนปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็จะมีปีศาจสามตัวดังนี้ครับผมตัวนี้นะครับผมเด็กหัวเขียวชื่อเรซ่าและตัวนี้เป็นปีศาจหินขนาดใหญ่ชื่อโกแรมและตัวต่อมาคือแฟนทอมครับผมคือเป็นปีศาจที่ใส่ชุดเกราะแล้วก็มีส่วนปลายแหลมๆอยู่ตรงบริเวณชุดเกราะของเขาโดยสามตัวนี้ปรากฏตัวขึ้นมาเสร็จปุ๊บโซฟิสก็บอกว่าเนี่ยจะลองดูไหมล่ะว่าเขาแข็งแกร่งขนาดไหนและถ้าคุณได้เข้าเป็นตัวหมากเนี่ยมันจะสุดยอดขนาดไหนกันเชียวซึ่งคิโยมาโร่กับกัสก็ไม่เอาครับผมคำตอบของฉันคือนี่ไงซาเกลยิงโจมตีโพลเขาให้โกโก้ก็บอกกับหลอดชัดเจนว่าการเจรจาล้มเหลวแล้วนะจ๊ะตัวเธอแล้วพอตรงนั้นก็จะเริ่มมีปรากฏการณ์เชือดปีศาจพันปีนี้ทีละตัวเลยครับผมเริ่มจากแฟนทอมนะแฟนทอมนะครับผมโดนเผาหนังสือโดยที่ว่ากัชกับคิโยมาโร่จะโจมตีใส่โซฟิสแล้วทีนี้โซฟิสเขาก็เอาตัวเจ้าของหนังสือของแฟนทอมมาป้องกันเอาไว้และจังหวะนั้นก็โดนเผาหนังสือไปแล้วพอคิโยมาโร่กับกัชเห็นอย่างนี้ปุ๊บยิ่งของขึ้นเลยว่าทำอย่างนี้กับพวกพ้องได้อย่างไรแล้วทีนี้นะครับโซฟิสก็ยิ่งบอกว่าเฮ้เดี๋ยวก่อนบอกแล้วไงว่าเขาคือตัวหมากพวกเราจะทำยังไงกับตัวหมากของพวกเรามันก็แล้วแต่พวกเราไม่ใช่หรอหรือกระทั่งว่าเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะและหลังจากนั้นก็ใช้มนต์ราดอมตุ้มเขาให้ครับผมยิงใส่โกแรมครับผมโกแรมโดนการโจมตีของโซฟิสเข้าไปก็โดนเผาหนังสือไปอีกตัวหนึ่งแล้วทีนี้ในเมื่อการเจรจาล้มเหลวเสร็จปุ๊บวันหนึ่งเราจะมาจัดการกับพวกคุณเองนะคุณคิโยมาโร่กับไลนิ่งบลอนวงเล็บก็คือกัชนั่นเองนะก็จากไปณจุดๆนั้นก่อนครับเหลือแค่เรซ่าคนเดียวที่จะต่อสู้กับกัชและก็คิโยมาโร่นะโดยเรซ่าก็จะใช้มนต์โซ่ในการที่จะพุ่งมารัดตัวกัชแต่กัชก็เข้าถึงตัวเรซ่าได้แล้วก็บอกว่านายไม่ต้องต่อสู้อีกต่อไปแล้วนายถูกควบคุมจิตใจอยู่สินะแต่ที่จริงแล้วนายเป็นปีศาจที่มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับฉันทุกคนนะอย่าถูกเจ้านั่นควบคุมสิแล้วกัชก็ขอให้คิโยมาโร่โจมตีไปครับผมใช้ซาเกลยิงโจมตีใส่หนังสือของเรซ่าหนังสือของเรซ่าถูกจัดการไปเสร็จแล้วคืออันนี้ก็เป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งว่าพวกเจ้าของหนังสือทั้งหลายที่ถูกโซฟิสควบคุมจิตใจครับถ้าเกิดว่าปีศาจถูกเผาหนังสือเสร็จปุ๊บเขาก็จะกลับมาเป็นปกติได้ซึ่งปีศาจสามตัวเมื่อกี้ที่บอกเนาะไปหมดแล้วครับผมก็คือโดนเผาหนังสือกันทุกคนเลยแล้วโซฟิสกับโกโก้ก็ไม่ใช่ว่าจากลาขาดนะครับผมเขาก็บอกว่า ฮึมก็ถือว่าฝีมือใช้ได้ตามคำร่ำลือนั้นเนี่ยก็เลยใช้ดีกันทีโอราดอมโจมตีใส่คฤหาสน์หลังนั้นแล้วทีนี้นะครับกัชกับคิโยมาโร่ก็ใช้บาโอซาเกลกายิงเพื่อต้านการพังของคฤหาสน์เนาะไม่งั้นคฤหาสน์มันจะบดทั้งคิโยมาโร่แล้วก็กัชนอกจากนั้นแล้วเจ้าของหนังสือที่เมรุอิโนอิเนะที่ถูกโซฟิสควบคุมจิตใจอย่างเงี้ยนะก็อาจจะอันตรายได้พอช่วยตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นการป่าวประกาศเลยว่าฉันจะไม่ให้อภัยหลอดเด็ดขาดที่มันมาทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้อ่าซึ่งคิโยมาโร่ในจังหวะนี้ก่อนนะเขาก็ยังไม่รู้เบาะแสที่จะสืบไปยังตัวโซฟิสหรือก็คือหลอดนั่นแหละครับว่ามันมีแผนอะไรกันแน่แล้วมันกำลังจะทำอะไรหลังจากนี้หรือเอาจริงๆนะกระทั่งว่าตอนนั้นน่ะคิโยมาโร่กับกัชยังไม่รู้ด้วยซ้ำครับผมว่าไอ้สามตัวที่เป็นตัวหมากที่โซฟิสเอามาให้เนี่ยเป็นปีศาจพันปีที่แล้วนะอ่ะแต่ว่าเรื่องราวมันจะค่อยๆถูกเฉลยหลังจากนี้ครับผมคือได้สู้กันในระดับนี้นะครับและทีนี้ตอนห้าสิบสองก็จะได้สู้กับปาร์ตี้ตามด้วยตอนห้าสิบสามเลยครับผมสู้กับปาร์ตี้สองตอนและทีนี้ปาร์ตี้ก็จะถูก recruit เหมือนกับกัชแล้วก็คิโยมาโร่นี่แหละแต่ทีนี้โซฟิสสามารถขายของได้ตรงจุดกว่าครับผมว่าปาร์ตี้เนี่ยนะควรจะเข้ามาร่วมวงกับฉันเพราะว่าฉันจะให้ตัวหมากนี้พวกเธอไปจัดการกับกัชผู้ชายที่มันทรยศหักหลังเธอยังไงล่ะซึ่งปาร์ตี้ที่มีความแค้นเป็นทุนเดิมว่ากัชเนี่ยลืมฉันสนิทใจไปแล้วอย่างนี้ปาร์ตี้ก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับโซฟิสนั่นเองครับหลังจากนั้นน่ะมันก็จะเว้นประมาณตอนหนึ่งครับผมตอนห้าสิบสี่เนี่ยเว้นว่างๆให้กัชกับคิโยมาโร่เขาได้เล่นกันสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าช่วงจบตอนห้าสิบสี่ขึ้นตอนห้าสิบห้าเป๊ะเลยนะครับปาร์ตี้มาอีกรอบหนึ่งครับผมแต่คราวนี้คือไม่ได้มาสู้แล้วนะครับคิโยมาโร่เองยังคิดเลยว่าโอ้โหผ่านไปไม่กี่วันจะมาล้างแค้นแล้วหรือนี่ในส่วนของคราวนี้ปาร์ตี้ไม่ได้มาต่อสู้เองแต่พานักรบปีศาจพันปีที่แล้วสามตัวมาต่อสู้กับกัชและก็คิโยมาโร่นะครับซึ่งไอ้สามตัวนี้พอมีโปรไฟล์ให้พูดได้หน่อยละกันสามตัวนี้นะครับผมจะประกอบไปด้วยตัวแรกคือด็อกมอสครับผมปีศาจที่เป็นลักษณะยืนสองขาแล้วก็ดูมีการสวมหัวชุดเกราะขนาดใหญ่ของเขานะครับปีศาจตัวนี้ก็แน่นอนครับผมพลังป้องกันส่วนหัวจะดีงามมากๆนะเวลาโดนโจมตีกระดงกระเด็นอะไรพวกนี้ก็จะมีความถึกเป็นพิเศษครับโดยเจ้าของหนังสือของด็อกมอสก็จะเป็นคุณลุงที่มีอาชีพทำเกี่ยวกับพวกวิศวกรรมต่างๆนะครับอยู่ที่ประเทศอะไรนี้เขาไม่ได้ระบุนะและต่อมานะครับก็จะเป็นเอลโจครับเอลโจก็จะเป็นปีศาจที่มีลักษณะเป็นนางฟ้าแบบนี้นะครับผมใช้มนต์แสงในการต่อสู้กับศัตรูเป็นหลักเจ้าของหนังสือของเขาก็จะเป็นแบบอันนี้เขาบอกเป็นผู้หญิงนะผมสีส้มๆนะครับผมแล้วก็ใส่ชุดดูแล้วน่าจะมาจากประเทศแดนหนาวนะนี่แล้วตัวต่อมาคือบอบาร่าครับบอบาร่าก็จะเป็นปีศาจตัวนี้นะครับผมถ้าดูองค์รวมแล้วมีผ้าคลุมของเขาซึ่งผ้าคลุมเนี่ยมีลักษณะเป็นปีกใช้ในการที่จะบินร่อนโจมตีศัตรูอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับโดยที่บอบาร่าก็จะใช้มนต์พวกการโจมตีเหล็กเป็นหลักเจ้าของหนังสือของเขานะครับผมใส่สูทอะไรแบบนี้น่าจะเป็นพนักงานบริษัทหรือไม่ก็เป็นเจ้าของกิจการอะไรเล็กๆอย่างหนึ่งนั่นแหละครับแล้วทีนี้นะครับแน่นอนสามคนที่เป็นเจ้าของหนังสือเนี่ยถูกควบคุมจิตใจมาโดยสมบูรณ์แล้วพอพวกกัชกับคิโยมาโร่เผชิญหน้ากับพวกปีศาจพันปีนะครับก็จะได้เห็นเลยว่าพวกปีศาจพันปีเหล่านี้มันมีการใช้มนต์ที่ดุดันแล้วก็วิธีการต่อสู้ของมันค่อนข้างจะดุเดือดมากเลยนะครับตามคำอธิบายของปาร์ตี้ก็คือว่าพวกปีศาจพันปีเหล่านี้มันถูกเก็บกักตัวเอาไว้แล้วมันมีความแค้นมากมายที่จะเอามาระบายกับพวกคนที่ยังอยู่ในยุคนี้ซึ่งกัชกับคิโยมาโร่ถือว่าไม่เข้าร่วมกับโซฟิสเท่ากับเป็นศัตรูและจะเป็นเหยื่อระบายความแค้นของปีศาจพันปีเหล่านี้ครับซึ่งดูจากทรงของมนต์ที่มีการใช้งานกันแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าบาบาร่าอย่างนี้ใช้มนต์การอนซึ่งเป็นการยิงเหล็กนะครับแล้วก็กิกาโนการันส์เป็นการยิงวงแหวนติดสว่านโจมตีใส่ศัตรูได้ใช่ไหม และทีนี้นะครับตัวด็อกมอสก็จะมีกรันเซนซึ่งเป็นมนยิงหินโจมตีใส่ศัตรูแล้วก็กรังก้าคอบบ้าซึ่งสามารถใช้ยิงหินที่มีลักษณะเป็นงูออกมาโจมตีใส่ศัตรูได้นอกจากนั้นแล้วเอลโจนะครับผมอันนี้ผมเคยพูดไว้ใน part ของโลบโนสนะครับว่าเขาเป็นปีศาจที่ใช้มนต์ของแสงในการยิงโจมตีใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วมนต์บทเดียวกันเป๊ะเลยครับผมชื่อบีไลส์ยิงลำแสงโจมตีใส่ศัตรูเบาๆครับผมแล้วก็จะมีเป็นบีเลโอรูทนะครับซึ่งก็จะเป็นมนต์ยิงลำแสงที่มีลักษณะเป็นวงแหวนอย่างนี้โจมตีใส่ศัตรูได้นอกจากนั้นแล้วก็จะมีกันบีไลส์ยิงบีไลส์เป็นหาฝนอย่างนี้โจมตีใส่ศัตรูและมนต์ที่รุนแรงที่สุดของเอลโจนะครับคือไดบาร่าบีรันกาครับผมยิงพลังงานออกมามีลักษณะเหมือนเป็นเทพขนาดใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งสามตัวนี้แหละครับก็ใช้มนต์อย่างเงี้ยกระหน่ำโจมตีกัชกระหน่ำโจมตีคิโยโมโรไปซึ่งคิโยโมโรกับกัชตอนแรกคือแบบใช้ซาเกลกาอย่างเงี้ยในการที่จะต่อสู้เป็นหลักแต่ก็ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้พวกปีศาจเหล่านี้มันค่อนข้างที่จะถึกเลยทีเดียวเชียวครับโดยระหว่างทางปาร์ตี้ก็จะค่อยๆอธิบายให้ซึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของเนื้อหาที่ปาร์ตี้อธิบายนะครับผมอธิบายไว้ใน chapter แรกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไปเรื่องของการต่อสู้กันหลักๆเลยนะคือปาร์ตี้ก็ให้พวกปีศาจเหล่านี้ค่อยๆไล่ต้อนคิโยโมโรกับกัชไปซึ่งกัชกับคิโยโมโรเนี่ยความคุ้นเคยการต่อสู้ที่พวกเขามีมันก็เลยทำให้คิโยโมโรเนี่ยสามารถที่จะหลอกล่อพวกปีศาจตรงนั้นนะครับมาที่ช่องแคบของข้างๆถนนแห่งหนึ่งนะแล้วตอนนั้นคิโยโมโรก็ใช้มนต์สุดยอดในการโจมตีซึ่งก็คือบาโอซาเกลกาครับซึ่งบาโอซาเกลกาตอนนั้นเข้าปะทะกับมนต์ที่ชื่อว่ากีกาโนการันส์ของบอบาร่าเนาะแล้วก็ปะทะกับอีกมนต์หนึ่งคือไดบาร่าบิรันกาของเอลโจครับผมซึ่งมนต์สุดยอดสองบทของฝั่งปีศาจพันปีปะทะกับบาโอซาเกลกามนต์ก็คือหักล้างกันแต่ทีนี้นะครับฝั่งปีศาจพันปีดูแล้วมันไม่ได้บาดเจ็บทางร่างกายเยอะเจ้าของหนังสือมันก็ถูกควบคุมจิตใจเนาะพลังใจของมันก็ดูจะแบบว่ามีเป็นกระตักเหลือมากกว่าคิโยมาโร่เยอะเลยครับทำให้คิโยมาโร่กับกัชตอนนั้นคือเหมือนจะแพ้แล้วนะเนี่ยสู้ต่อไม่ไหวเพราะว่าหลังใช้บาโอซาเกลกาเนี่ยคิโยมาโร่ก็จะหมดพลังใจไปพอสมควรเลยครับจะมีแค่ว่าพอปาร์ตี้มีการมาพูดมีการมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับพวกคนที่ถูกควบคุมจิตใจแบบเนี้ยกัชกับคิโยมาโร่ก็จะของขึ้นกันอีกรอบนึงนะครับที่ว่าตอนก่อนหน้านี้หลอดก็พูดมาทีนึงแล้วว่าเอาคนที่ไม่เกี่ยวข้องมาควบคุมจิตใจใช้เป็นตัวหมากกัชกับคิโยมาโร่เกลียดพฤติกรรมแบบนี้มากเขาก็เลยมีพลังใจฮึดขึ้นมาใช้ซาเกลกาได้อีกรอบหนึ่งครับผมซึ่งตัวนี้ปาร์ตี้เองก็ไม่เห็นใจอะไรแล้วนะครับในเมื่อกัชจังก็หักหลังฉันมาแล้วแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะเผด็จศึกก็ใช้มนต์โจมตีครั้งสุดท้ายไปครับซึ่งจังหวะที่กัชกับคิโยมาโร่กำลังจะม่องเท่งตอนนั้นนะครับก็มีมนต์เซลชิลกลางขึ้นมาครับผมแน่นอนครับจังหวะนี้นะครับผมนางเอกเรามาแล้วนะครับก็คือเมงูมิกับทีโอนั่นเองครับซึ่งเมงูมิกับทีโอเข้ามาร่วมการต่อสู้นะจังหวะที่มานั้นนะครับก็ใช้พวกมนต์โล่อะไรพวกนี้ใหม่ๆในการเล่นงานศัตรูได้ตอนนั้นก็คือจะมีกีการาเซลชิลที่สามารถใช้เป็นมนต์ barrier สะท้อนการโจมตีใส่ศัตรูได้อย่างนี้เนาะแล้วก็มีการใช้ไซส์ใช่ไหมโจมตีบอบาร่าไปก่อนแล้วครับผมซึ่งให้เห็นตรงนี้เลยนะครับว่า ที โอ เองเนี่ยมนต์ไซส์ของเขาถึงโจมตีไม่แรงแต่ถ้าโจมตีโดนหนังสือหนังสือก็ไม่ได้นะจ๊ะตัวเธอและทีนี้ก็จะเหลือเอลโจกับด็อกมอสนะครับที่กำลังจะใช้มนต์โจมตีสวนแล้วแต่ทีนี้คิโยมาโร่เองก็คิดแผนไว้แล้วเหมือนกันแต่พลังใจมันไม่พอนี่สิระหว่างที่พลังใจไม่พอนั้นนะครับทีโอกับเมงูมิก็โชว์มนต์บทที่สองที่เป็นมนต์ใหม่เลยนะครับก็คือไซโฟจิโอ ฟื้นพลังให้กับคิโยมาโระมาหลังจากนั้นก่อนที่พวกปีศาจเหล่านั้นมันจะโหมการโจมตีเข้ามาผมมีแผนแล้วครับคุณเมกุมิช่วยทำตามแผนนี้หน่อยแล้วทีนี้ก็ใช้กีการาเซลชิลในการกักตัวเอลโจกับด็อกมอสเอาไว้คือที่จริงปาร์ตี้เขาเห็นกีการาเซลชิลเมื่อกี้มาทีนึงแล้วนะครับที่บาบาร่าโดนจริงตุ้มเข้าไปใช่ไหมแต่ทีนี้ในส่วนตัวเนี้ยก็คิดว่าแค่ไม่โจมตีก็พอแล้วไม่ใช่หรือแล้วทีนี้นะครับคิโยมาโระก็บอกว่าโอเคเธอไม่ต้องโจมตีนะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนโจมตีเองเพราะว่าตอนนี้ถ้าคิโยมาโระใช้มนโจมตีเข้าไปหมายความว่าด็อกมอสกับเอลโจจะไม่สามารถใช้มนโต้กลับได้นะครับเพราะถ้าใช้มนโต้กลับปุ๊บกีการาเซลชิลก็เข้าเล่นทันทีใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็เป็นจังหวะเผด็จศึกนะครับผมคิโยมาโระกับกัชก็ใช้บาโอซาเกลกายิงเข้าไปครับ <coughs> ขอยืมเสียง เอฟ เอ็น Diary มานิดนึงนะครับโตมเข้าให้ครับผมแล้วด็อกมอสก็ถูกเผาหนังสือไปซึ่งเอลโจยังรอดชีวิตอยู่นะครับแต่ว่าปาร์ตี้รู้ทันทีว่าเออเอลโจรอดมาแต่ว่าสู้ต่อไม่น่าจะไหวนะเพราะฉะนั้นเพ่นกันก่อนเลยตอนนั้นก็คือจะมีบาดิออสนะครับซึ่งเป็นปีศาจยานพาหนะของเมื่อพันปีที่แล้วนี้มาพาปาร์ตี้แล้วก็เอลโจหนีไปก่อนครับซึ่งหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็จะได้พูดคุยกับเจ้าของหนังสือสองคนที่เขาถูกควบคุมจิตใจมาซึ่งเป็นคุณลุงวิศวกรคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จะเป็นคุณลุงพนักงานบริษัทนะครับขอเรียกอย่างนี้ไปเนาะคือตอนแรกที่กัตกับคิโยมาโระได้คุยปุ๊บเนี่ยก็โอเคชัดแล้วว่าการถูกควบคุมจิตใจน่าจะถูกคลายไปแล้วแต่ความเจ็บปวดมันมาหลังจากนั้นครับผมคุณลุงวิศวกรก่อนเลยครับบอกกับคิโยมาโระกับกัชว่าพวกเธอดูทำไมดูสะบักสะบอมแบบนี้ล่ะบาดเจ็บมากเลยใช่ไหมเนี่ยใครกันใครกันที่มันทำเรื่องโหดร้ายแบบนี้ได้ซึ่งพูดอย่างนี้ปุ๊บขึ้นก่อนละลอกที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นปุ๊บคุณลุงพนักงานประจำก็วันนี้วันเกิดลูกสาวฉันนี่นะฉันซื้อของขวัญให้กับลูกสาวของฉันด้วยเนี่ยแล้วพอหยิบของขวัญมาปุ๊บของขวัญก็คือเละไปแล้วนะครับคือมันเละระหว่างการต่อสู้นั่นแหละที่ว่ามันน่าจะมีพวกแรงกระแทกต่างๆทำให้ของขวัญที่จะมอบให้ลูกสาวเนี่ยมันเละไปซึ่งกัชกับคิโยมาโร่บอกว่า ขึ้นขึ้นขึ้นให้อภัยไม่ได้เด็ดขาดเลยเจ้าหลอดนะแล้วทีนี้นะครับก็เลยขอถามหน่อยว่าที่ถูกควบคุมจิตใจไปที่ถูกพาตัวไปเนี่ยพอจะมีความทรงจำอะไรเหลือบ้างไหมพอจะเป็นเบาะแสได้หรือเปล่าว่าไอ้หลอดนั่นมันอยู่ที่ไหนซึ่งก็ได้มาเป็นแผ่นกระเบื้องเล็กๆอันนึงครับผมที่บ่งบอกได้ว่าสถานที่นี้น่าจะเป็นสถานที่ที่ถูกพาตัวไปแล้วก็คุณลุงวิศวกรคนนี้น่าจะเก็บมาได้โดยบังเอิญใช่ไหมอ่ะคิโยมาโร่กับกัชก็จะนำเบาะแสตรงนี้ไปสืบหาที่อยู่ของหลอดอีกทีหนึ่งนั่นเองครับก็จบไปนะครับผมสำหรับการปะทะกับพวกปีศาจพันปีที่แล้วในเฟสแรกนั่นเองครับจากคำพูดของปาร์ตี้นะครับผมก็จะมีประมาณสี่สิบตัวนะครับที่เป็นปีศาจพันปีที่หลังจากนี้บอกได้เลยว่าจะดุเดือดขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับผมแต่เอาในคลิปนี้ก่อนครับผมท่านผู้ชมฟังมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมปีศาจพันปีที่แล้วหกตัวแรกที่มาแบบสั้นๆแล้วก็ถูกจัดการไปได้ประมาณนึงแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรมีประเด็นตรงไหนอยากพูดคุยอยากเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ